ราศีสิงห์ลีโอ ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สัญลักษณ์ สิงโต สื่อถึงความเป็นผู้นำ ความกล้าหาญ ความสง่างาม ธาตุ ไฟ สื่อถึงความกระตือรือร้น พลังงาน ความร้อนแรง ดาวประจำราศี ดวงอาทิตย์ ซัน สื่อถึงแสงสว่าง ความมีชีวิตชีวา ความเป็นศูนย์กลาง ลักษณะนิสัยและใจคอของชาวราศีสิงห์ คนเกิดราศีสิงห์โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มั่นใจในตัวเอง และมีพลังงานเต็มเปี่ยมครับ เขาเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง มีความทะเยอทะยาน และชอบที่จะเป็นจุดเด่น ผู้นำโดยธรรมชาติ มีความสามารถในการนำและบริหารจัดการผู้อื่นได้อย่างโดดเด่น กล้าตัดสินใจและรับผิดชอบ มั่นใจและกล้าแสดงออก มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่กลัวที่จะแสดงความสามารถและความคิดเห็นของตนเอง ชอบที่จะเป็นที่ยอมรับและชื่นชม ใจกว้างและมีน้ำใจ เป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และรักพวกพ้อง กระตือรือร้นและทะเยอทะยาน เต็มไปด้วยพลังงาน ความกระตือรือร้น และมีความทะเยอทะยานสูงในการไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ รักศักดิ์ศรีและหน้าตา ให้ความสำคัญกับเกียรติยศ ชื่อเสียง และการได้รับความนับถืออย่างมาก ชอบเป็นจุดสนใจ สนุกกับการเป็นศูนย์กลางของความสนใจ และมักจะเปล่งประกายในที่สาธารณะ หยิ่งยโสและเอาแต่ใจ ในบางครั้งอาจจะดูหยิ่งยโส ถือตัว หรือเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปได้ หน้าที่การงาน ปัจจุบันและอนาคต